ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนเฉอะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน
สวัสดีค่ะ เด็กๆกลับมาพบกับคุณครูจินในหน่วยที่ 19 นะคะ ฝน ร้อน หนาว โอ้ยขออภัยค่ะ ร้อน ฝน หนาว แต่วันนี้คุณครูจินจะมาสอนในเรื่องฤดูกาลต่างๆในประเทศไทยนะคะ พูดถึงฤดูกาลแล้ว เด็กๆรู้หรือไม่คะว่าประเทศไทยมีกี่ฤดู มีทั้งหมด 3 ฤดูนะคะ ฤดูแรก ฤดูร้อน ฤดูที่ 2 คือ ฤดูฝน ฤดูที่ 3 คือ ฤดูหนาวนะคะทีนี้เด็กๆมาดูสิคะว่า ฤดูร้อนของประเทศไทยจะอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายนนะคะ จะมีอากาศที่ ร้อนอบอ้าวและมีแสงแดดจ้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในฤดูร้อน เวลาที่ทุกคนอยากคลายร้อนส่วนมากเขาจะไปที่ไหนกันคะ จะไปเล่นน้ำทะเลใช่ไหมคะ หรือทำกิจกรรมต่างๆที่คลายร้อน เห็นไหมคะ เขาเล่นน้ำทะเลกันเยอะแยะเลย ต่อมาค่ะ ฤดู ฝนจะมีฝนตกลงมาจะอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคมจะมีฝนตกลงมา ลักษณะของฤดูฝนจะ มีลมแรงและอากาศที่เย็นนะคะ และจะมีฝนที่ตกลงมาจะทำให้พื้นดินเฉอะแฉะและพื้นที่เราเดินเหยียบย่ำอยู่ทุกวันเฉอะแฉะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นฤดูฝนเด็กๆจะต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นฤดูอะไรคะ ฤดูหนาวจะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ จะมีลักษณะยังไงคะ มีอากาศที่หนาวเย็นและ มีลมพัดโชยมาเป็นระยะระยะใช่ไหมคะ ฤดูหนาวเด็กๆจะต้องใส่เสื้อแขนยาวหนาๆเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นและทีนี้คนไทยส่วนใหญ่ในฤดูหนาวเขาจะนิยมทำอะไรกันคะ นั่งรอบกองไฟ ผิงไฟหรือ นั่งหาความอบอุ่นให้ตัวเองใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูจินมีคำศัพท์มาฝากเด็กๆ 3 คำ คือคำศัพท์เกี่ยวกับฤดูนะคะ คำศัพท์แรกเลยค่ะ ฤดูร้อน summer พูดตามคุณครูจินนะคะ summer summer และฤดูต่อมา ฤดูฝน ฤดูฝนมีคำศัพท์ว่าอย่างไรนะ rainy rainy ฤดูที่ 3 เลยค่ะ ฤดูหนาว คำศัพท์ว่า winter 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 เด็กๆอย่าลืมไปท่องคำศัพท์ที่คุณครูจินพาท่องนะคะ และวันนี้คุณครูจินมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆทั้งหมด 3 ใบงาน จะอยู่ในหนังสือบันทึกล่องรอยหน้าที่ 37 และ 38 นะคะ และจะอยู่ในชุดเสริมทักษะ จะอยู่ในหน้า 36 นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูจินให้และฝึกท่องคำศัพท์ฤดูทั้ง 3 คำที่คุณครูจินพาท่องนะคะ แล้วเราพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ